สาวกรถตู้หน้ายาววันนี้มีเฮแน่นอนค่ะ เพราะว่าวันนี้คุณแม่เติมสต็อกให้แล้วนะคะสำหรับรถตู้หน้ายาวตอนนี้มีให้เลือกหลายคันมาก แต่ด้านหลังตรงนี้เด็ดสุดๆเลยค่ะ ไมล์30,000 ไมล์20,000 ก็มีให้เลือกและที่สำคัญปี 20 ด้วย เกียร์ออโต้ขับง่ายขับสะดวกได้รถที่ราคาดีๆ ไมล์น้อยๆแบบนี้เอาไว้ใช้งาน บอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุด ท่านไหนกำลังมองหาอยู่รับชมคลิปนี้ให้จบห้ามพลาดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่กำลังมองหารถตู้หน้ายาวเอาไว้ใช้งานทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทเพชรยนต์อาณาจักรรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรี และวันนี้นะเราอยู่กับสายเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่นี่ที่เดิมนะคะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะ ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 ย่านมีนบุรีนี่เองนะคะ พี่ๆท่านไหนอยู่โซนนี้แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาทดลองขับรถที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลย เข้ามาเดินดูเลือกก่อนได้เลยเผื่อเจอคันไหนถูกใจนะคะ และวันนี้นะคะเราอยู่กับรถตู้หน้ายาวเข้าใหม่ 3 คันด้วยกัน ซึ่งคัดมาแล้วว่า ดีเด็ดราคาดีทุกคันแน่นอนนะคะ วันนี้มีเลขไมล์30,000 โลเด็ดแล้ว ไมล์20,000 เด็ดกว่านะคะพี่ๆท่านไหนกำลังมองหาอยู่ วันนี้ตัดสินใจได้แน่นอนว่าจะรับคันไหน ซึ่งมันคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ก่อนจะไปรับชมนั้นนะคะสายฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ อยากจะแนะนำในส่วนไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ หน้ายาวที่เราตามหากันมานาน ด้านหลังนี้ทั้ง 3 คันเลยนะคะ จะเป็น Toyota Commuter นะคะ เครื่อง 2.8 เกียร์ออโต้รถปี 2020 ทั้ง 3 คันเลย ราคาเหมือนกันหมดเลยนะคะ ซึ่งราคาอยู่ที่ 1,170,000 บาทค่ะพี่ๆ1,170,000 บาท กับเลขไมล์20,000 30,000 โลถือว่าประหยัดไปได้เยอะมากๆเลยนะคะกำลังมองหาอยู่นะคะทรายอยากจะให้พี่ๆเข้ามาดูก่อนนะคะ หรือยังไงไม่สะดวกเข้ามาไม่เป็นไรจองออนไลน์ได้รีบโทรมาหาแอดมินตอนนี้ได้เลย แล้วก็แจ้งว่าดูคลิปนี้มานะคะ ดูคลิปทรายเพชรยนต์มาได้เลยนะคะ โอเค ขอแนะนำก่อนคันแรกไมล์30,000 กิโลคุ้มแน่นอน คุ้มที่ 1 คุ้มยังไงบ้างนะคะ 1 เลย คุณได้รถตู้หน้ายาวที่เป็นรถหน่วยงานที่บางอย่างบางที ป้ายแดงเขาไม่ได้ติดมาให้ แต่เจ้าของเดิมเขาติดมาให้แล้วอะเซ็นเซอร์มีแล้ว กล้องหน้ามีแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งคันนี้ก็คือเดิมตั้งแต่ช่วงหน้ายันช่วงท้ายเลย ไฟหน้าใด ๆ ต่างๆ สวยๆ ใสๆนะคะ หน้ากระจังสีโครเมียม เงาแบบว่า สองหน้าได้เลย <laughs> เงามากจริงๆนะคะ ในส่วนของตัวกระจังเนี่ยไม่มีแบบ โครเมียมพอง โครเมียมลอกเป็นจุดดำๆอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะคะ ปกตินะคะได้รถมาก็ จะมีแบบพวกคราบสติกเกอร์อะไรอย่างงี้เนาะนิดนึงนิดเดียวเท่านั้น แต่ใดๆคือตัวโครงสร้างไม่มีบุบไม่มีแบบว่ารถพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาอย่างแน่นอน ซึ่งคันเนี้ยทำมาแล้วสวยพร้อมใช้เลยนะคะ ได้เป็นล้อแม็กปกติจะเป็นล้อกระทะขอบ 16 นะคะ แต่วันนี้ก็คือเจ้าของเดิมอ่ะเนี่ยเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะก็คือเจ้าของเดิมเขาทำการเปลี่ยนเป็นล้อแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวยางคันนี้ได้เป็นยางปี 2023 นะคะยางปีใหม่เลย ภายในคันนี้นะคะ โครงสร้างไม่มีร่องรอยของการตัดต่อเคาะหรือร่องรอยของแบบว่ารถน้ำท่วมมาแล้วมันมีร่องรอยของสนิมกินอะไรแบบเนี้ยไม่มีเลยนะคะคันนี้อ่ะเรามีรับประกันเหมือนเดิมนะคะ ว่ารถคันนี้ห้ามมีการพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกลับไมล์กอไมล์คันนี้ไมล์30,000กับ 800 กิโลอันนี้คือไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนตรวจพบเจอนะคะ ว่ามีการกลับไมล์กอไมล์ก่อนการขาย แจ้งเรามาได้เลย เรารับซื้อคืนแบบเต็มจำนวนนะคะ ซึ่งอ่ะรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งที่น่าใช้ก็คือ กระจกมองข้างคันเนี้ยคือปกติมันจะเป็นกระจกมองข้างที่กระจกอย่างเดียวเลนเดียว อันนี้ดูนะฝั่งนี้ แต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นกระจกที่เอาไว้แบบว่าดูมุมอับตรงล้ออะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งคันนี้ก็คือโฉมใหม่เนี่ยเขาจะมีแล้วนะคะอ่ะภายในความคุ้มที่ หลาย ๆ อย่างเลยหนูนับไปกี่อย่างแล้วนะ1เซนเซอร์อ่ะ2กระจกที่มันได้มาเนาะอะไรประมาณนี้เนาะกล้องหน้ากล้องหลังอะไรแบบนี้อ่ะตัวเบาะปกตินะคะ จะได้เป็นเบาะผ้า4แถว 12 ที่นั่ง 13 ที่นั่งประมาณนี้เนาะแต่อันนี้นะคะได้ทำการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังทรงโซฟาใหญ่ 3 แถว 9 ที่นั่งไปแล้วเรียบร้อย อันนี้ไม่ต้องไปเสียเงินทำเอง ไม่ต้องไปเสียเงินติดเองเลยนะคะ ตัวมงตัวม่านคันนี้ก็มีติดไปให้ครบๆฝ้าหลังคาคันนี้นะคะ ของเดิมจากศูนย์ก็คือรถหน่วยงานเขาห้ามเจิมอยู่ละนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องได้จากศูนย์อย่างเช่น ตัว ที่ทุบกระจกฉุกเฉินอะไรแบบเนี้ยคันนี้ก็มีติดไปให้แล้วด้วยนะคะ ซึ่งสะอาดสะอ้านเลยสวยน่าใช้มากๆนะคะ ก่อนส่งมอบ เดี๋ยวเราทำให้รถมัน firm กว่านี้อีกนะคะ อย่างเช่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องดูแลของเหลวทั้งคันนะคะ แล้วก็สปารถให้สวยให้ firm กว่านี้ก่อนส่งมอบแน่นอนนะคะ ซึ่งลืมแจ้งไปราคา ซึ่งราคานะคะคันนี้อยู่ที่ 1,170,000 บาทเนาะในการจัดยอดนะคะพี่ๆคันนี้จัดยอดได้อยู่ที่ประมาณล้านกับหลักหมื่นนะคะซึ่งเราต้องมีงบดาวสักประมาณ 150,000 อันนี้คือดาวเริ่มต้นนะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีแล้วก็รายได้ 2 เท่าของค่างวดก็คือดาวยอดนี้ได้เลย ซึ่งดาวยอดนี้นะคะประมาณ 150,000เนี่ยผ่อนอยู่ประมาณสัก กลมๆไปประมาณ 20,000นะคะต่อ 7 ปี ขออภัยค่ะ 6 ปี 72 งวดนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากผ่อนยาวๆ 7 ปี 84 งวด ก็จะผ่อนอยู่ประมาณสัก 18,000 19,000 ดิฟกันต่อเดือนประมาณ 1,000 บาทนะคะ ประมาณนี้สะดวกแบบไหนแจ้งมาได้เลย ซึ่งคันนี้ไมล์30,000 กิโลเท่านั้น คือหน้ายาวเนี่ยนานๆทีเขาจะมีเข้ามารอบที่แล้วได้มาไมล์ประมาณแสนหน่อยๆว่าเด็ดแล้ว คือมาปุ๊บไปปั๊บเลยนะคะ ซึ่งล็อตนี้เข้ามาไมล์30,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ด้านหลังนี้เลย เดิมทุกจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยของการงัดแงะขันไขนะคะ ตะเข็บด้านข้างตรงนี้นะคะ เม็ดอาร์คคมๆกลมๆสวยๆจิกแล้วเป็นรอยเล็บแบบนี้ ไม่แข็งเกินไป ไม่อ่อนเกินไป เมื่อสักครู่นะคะ เปิดฝาท้ายขึ้นมาได้ยินเสียงโช้คไหม ไม่ได้ยิน เพราะว่าไม่มีการฝืดเคืองใด ๆนะคะ ในส่วนของบานพับด้านบนนะคะ ไม่มีร่องรอยของการขันไขงัดแงะถอดฝาท้ายออกมาเปลี่ยนถอดฝาท้ายออกมาเคาะใดๆเลยไม่มีนะคะฝ้าหลังคาด้านหลังนี่ดูตั้งแต่ด้านหลังเข้าไปด้านหน้า ไม่มีรอยขูดขีดแม้แต่รอยปากกาอะไรแบบเนี้ยก็ไม่มีเลย ไฟท้ายนะคะ งานแท้ยี่ห้อไทยโคเอโตะได้ไฟท้ายงานแท้คู่นี้ไปนะคะ เอาไปก็คือเอาไปใช้งานได้ยาวๆนั่นแหละเนาะคัดงานแท้คัดงานเดิมไปให้นะคะ เอาไปมีคุณภาพกว่าอยู่แล้ว ถูกใจคันนี้นะคะ ทะเบียน 3351 นะคะ แคปรูปนี้ไว้ แล้วก็แอดไลน์มาหาแอดมินได้เลย หรือด่วนโทรมาหาแอดมินได้เลยค่ะ แล้วแจ้งว่าติดต่อทรายเพชรยนต์นะคะ ดูคลิปรถตู้หน้ายาวทรายมาได้เลยนะคะ โอเค ในส่วนถัดไปนะคะ body slope ฝั่งขวา ไม่มีรอยบุบๆเลยนะ สวยมากนะคะ คันนี้เนี่ยคือเอามาแล้วก็ขัดปั่นสีนิดนึงนะคะ เอาคราบสติกเกอร์ออกนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือพร้อมใช้เลยสำหรับรถปีใหม่คันนี้นะคะ ก็คือคันนี้มันเป็นรถหน่วยงาน ซึ่งรถหน่วยงานเนี่ย เขาจะมีสติกเกอร์หน่วยงานติดที่ประตู สติกเกอร์หน่วยงานติดที่ฝากระโปรงอยู่แล้ว แต่คันนี้เป็นรถปี 21 นะคะ เอาไปใช้แล้วเนี่ยติดสติกเกอร์แค่แบบแป๊บเดียว ซึ่งตัวคราบสติกเกอร์มันไม่ได้กินสี ตัวคราบสติกเกอร์มันไม่ได้กินสีของตัวรถนะคะ ซึ่งอ่ะลอกออกปุ๊บขัดสีนะคะทำสปานิดเดียวเท่านั้นเอง คือแบบว่าไม่ต้องสาดสีใหม่ทั้งคันอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งได้สีงานเดิมงานแท้จากศูนย์ไปแน่นอนนะคะ ขออนุญาตก่อนจะไปคันอื่นนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Commuter เครื่อง 2.8 เกียร์ออโต้นะคะ รถปี 2020 คันนี้ไมล์ 30,000 กับ 800 กิโลเท่านั้นนะคะ คันนี้ดาวน์150,000ผ่อน 7 ปี 84 งวดอยู่ที่ประมาณเดือนละ 19,000 บาทเท่านั้น ถูกใจคันนี้นะคะแคปรูปนี้ไว้ได้เลย แคปรูปนี้ได้เลยนะคะ แล้วส่งมาให้แอดมินในไลน์ได้เลย @py4236 มาได้เลยนะคะอ่ะโอเค ในส่วนของคันถัดไปนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาคันนี้ คือหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่กำลังตามหารถตู้หน้ายาวอยู่ เราทราบกันดีอยู่แล้วของคุณสมบัติที่มันดีมาก ๆ เลยสำหรับโฉมนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัย ระบบป้องกันการออกนอกเลนนะคะ ระบบ traction control ระบบการลื่นไถลอะไรแบบเนี้ยซึ่งโฉมเก่า ๆ นะคะเขาจะไม่มีแต่โฉมเนี้ยเขาเน้นเรื่องความปลอดภัยมาก ๆ เลย Airbag ก็มี 3 ใบแล้วเรียบร้อยนะคะ ความปลอดภัยก็คือดีเยี่ยมมาก ๆ โครงสร้างที่เขาปรับปรุงมาใหม่นะคะ จะเป็นโครงสร้างที่เป็นแบบคานเหล็กป้องกันที่แบบ ในเหตุการณ์ที่มันป้องกันการชนไม่ได้จริงๆเนี่ยก็คือจะป้องกันในส่วนของผู้โดยสารด้านในด้วยสำหรับโฉมนี้คือความปลอดภัยดีเยี่ยมสุดๆเลยนะคะโอเค ถูกใจคันไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยเนาะอ่ะในส่วนของคันถัดไปนะคะคันนี้เช่นกันนะ Toyota Commuter เครื่อง 2.8 นะคะเกียร์ออโต้รถปี 2020 คันนี้ไมล์39,000 กิโล ไมล์39,000 กิโลต้องบอกอย่างนี้ก่อน ถ้าคันนี้ไมล์30,000 ไม่ทัน มาคันนี้ก็ได้อยู่นะคะ ต่างกันประมาณ 9,000 โลเท่านั้นเอง แต่มาก่อนได้เลือกก่อนนะ อันนี้แจ้งไว้เลยนะคะ ในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะคะ ไฟหน้าใดๆต่างๆ ตัดหมอกมีติดไปให้ครบล็อตนี้มาจากหน่วยงานเดียวกัน เซ็นเซอร์หน้ามี กล้องหน้ามีเหมือนกัน ไม่มีอะไรต่างนะคะ ซึ่ง body ก็ถือว่าสวยนะคะ ทะเบียนก็สวยด้วย 3393 นะคะ ในส่วนของภายใน คันนี้ขออนุญาตเป็นแบบสตาร์ทให้ดูแล้วกันเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้สตาร์ทนะจ๊ะอ่ะก่อน จะเข้าไปด้านในอ่ะเปิดออกมานะคะคือเขาใช้งานน้อยมากเลยนะในส่วนของบังแดดยังไม่ได้แกะพลาสติกซีลออกเลยนะคะ ขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ๆได้ โอเคนะคะสตาร์ทแล้วติดเลยนะคะไม่ได้มีเครื่องสะอึกเรือนไมล์ช็อตผึบผับแต่อย่างใดอ๋อขออภัยคันนี้ไมล์ 37,980 กิโลนะคะก็กลมๆอีก 20 กิโลก็ถึง 38,000 โลนะคะซึ่งคันนี้กล้องหน้ากล้องบันทึกหน้ามีแล้วนะคะแล้วก็กล้องหลังก็มีแล้วเช่นเดียวกันนะคะอาศัยเกียร์ถอยนะคะ มีแล้วเรียบร้อยแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะจะเป็นเครื่องGPS นะคะที่หน่วยงานเขาใช้เนาะแล้วเขาไม่ได้แกะออกอะไรแบบเนี้ยพี่ๆท่านไหนอยากได้แจ้งได้เลยหรือพี่ๆท่านไหนไม่ได้อยากได้ก็แจ้งได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวให้ช่างถอดออกให้นะคะนิดเดียวเท่านั้นเองนะในส่วนของหน้าจอตรงนี้คือปกติเนี่ยมันจะได้เป็นในส่วนของเครื่องเล่นที่ FM AM เล่นแผ่นเสียงอะไรแบบนี้นะคะเนี่ยก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ได้รถมือสองไปแบบไม่ต้องเสียตังค์ติดเพิ่มอันนี้เจ้าของเดิมเขาติดมาให้แล้วในส่วนของจอ Android เชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะคะประมาณนี้ภายในก็ไม่มีอะไรต่างนะคะก็มีแบบว่าม่านเหมือนกันตัวเบาะเปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังทรงโซฟาสีเทาสว่างแล้วเหมือนกันนะคะ ในส่วนของเรทผ่อน เรทดาวในรถที่ปีเดียวกันราคาเดียวกันเหมือนกันเลยนะคะดาวเริ่มต้นประมาณ 150,000นะคะผ่อน7ปี84งวดอยู่ที่เดือนละประมาณ 19,000 นะคะแต่ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะอยากจะผ่อนแค่6ปี72งวดจะผ่อนอยู่ประมาณ 20,000 บาทค่ะพี่ๆนะคะถูกใจคันไหนแจ้งมาได้เลยในเรทผ่อนเนี่ยถ้าพี่ๆท่านไหนอยากผ่อนเบาก็ ไม่อยากดาวแบบไม่อยากดาวแค่ 150,000ก็เพิ่มงบดาวตามใจลูกค้าตามความสะดวกลูกค้าได้เลยนะคะด้านหลังคันนี้ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะเพราะว่าในส่วนของเม็ดอาร์คก็คมๆกลมๆสวยๆตัวโช้คก็สวยเลยนะคะเปิดออกมาก็ไม่ได้มีแบบเสียงโช้คฝืดเคืองใดๆนะคะบานพับก็ไม่มีร่องรอยของการงัดแงะขันไขฝ้าหลังคาจากด้านหลังมาด้านหน้าสะอาดสะอ้านสวยน่าใช้เหมือนกันนะคะคือคันนี้เนี่ยได้มา การใช้งานมันก็พอๆกันเนาะไม่ได้มีอะไรต่างกันมากแต่แนะนำอย่างหนึ่งก็คือนำรถคันนี้ไปแล้วนะคะคุณก็สามารถที่จะนำคันนี้ไปเช็คประวัติที่ศูนย์ได้เหมือนกันเพราะว่ารถหน่วยงานปกติแล้วเขาจะเข้าศูนย์ทุกๆ 10,000 กิโลนะคะแล้วก็ ในเรื่องการรับประกันนะคะเหมือนเดิมรถคันนี้ห้ามมีการพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะห้ามนำรถน้ำท่วมมาขายแล้วก็ในส่วนของเลขไมล์ต้องเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมเท่านั้นไมล์ 38,000 ต้อง 38,000 แท้เท่านั้นถ้าตรวจพบเจอว่ามีการกลับไมล์กอไมล์ รับซื้อคืนแบบเต็มจำนวนเหมือนเดิมนะคะอ่ะโอเคสำหรับมาถึงคันนี้ต้องเด็ดที่สุดแน่นอนนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวรถเด็ดอย่างเดียวไม่ได้โปรโมชั่นก็ต้องเด็ดด้วยตัดสินใจละตัดสินใจเมื่อกี้เลยว่าจะแถมนะคะซึ่งวันนี้นะคะพี่ๆท่านไหนนะคะก็คือจอง3คันนี้คันไหนก็ได้นะคะเดี๋ยวทรายจัดเต็มแถมเป็นประกันช่วยเหลือฉุกเฉินไปเลย1ปีนะคะแต่ประกันฉุกเฉินอย่างเดียวมันไม่พอนะสิมันก็ต้องเป็นในส่วนของประกันเครื่องยนต์เครื่องเกียร์แบบซ่อมศูนย์ไปให้ด้วยค่ะพี่ๆซ่อมศูนย์ก็คือไม่ได้เป็นแค่เครื่องยนต์เครื่องเกียร์นะระบบบังคับเลี้ยวระบบ ABS ต่างๆนะคะระบบแอร์อันนี้ก็อยู่ใน warranty เหมือนกันนะคะพี่ๆท่านใดอยากได้ของแถมที่ทรายพูดไป2อย่างประมาณ10,000กว่าบาทละนะคะถูกใจอยากได้คันไหนรีบโทรมาหาแอดมินตอนนี้ได้เลยนะคะอ่ะโอเคขออนุญาตเริ่มจากด้านหน้าสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Commuter เครื่อง 2.8 นะคะรถปี 2020 เลขไมล์ 23,000 กิโลเท่านั้นนี่ไมล์น้อยมากไมล์ 23,000 กิโลนะคะซึ่งไมล์น้อยราคาดีๆราคาเท่ากันหมดเลย 1,170,000 บาทนะคะเหมือนเดิมดาว 150,000 คันนี้ผ่อน6ปี72งวดอยู่ประมาณ 20,000 นะคะผ่อน7ปี84งวดอยู่ประมาณ 18,000 19,000 นะคะประมาณนี้ในช่วงของด้านหน้าคันนี้ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรแตกหักแตกร้าวใดๆอาจจะมีเศษฝุ่นนิดนึงต้องขออภัยนะคะคันนี้คือเข้าใหม่รอการปรับสภาพจริงๆขอพาดูด้านข้างตรงประตูนิดนึงพี่สายแจ้งว่าคันนี้เนี่ยมันเป็นรถปีใหม่พอได้ติดสติกเกอร์หน่วยงานไปแล้วเนี่ยก็คือมันจะไม่ได้กินสีมากนี่เลยจริงๆนะคะมันไม่ได้มีการกินสีของตัวรถแต่อย่างใดแต่ว่ามันจะเป็นคราบด้านข้างซึ่งตรงเนี้ยเราทำการขัดปั่นสีนิดเดียวเท่านั้นมันก็ออกแล้วนะคะอันนี้คือสีจริงเดี๋ยวสีด้านนอกตรงคราบตรงเนี้ยนะคะเราขัดปั่นสีนิดเดียวไม่ต้องถึงขั้นสาดสีใหม่ไม่ต้องถึงขั้นทำสีใหม่อะไรขนาดนั้นนะคะซึ่งทั้งสองคันนี้ก็คืออันเนี้ย ไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นชัดไหมอันนี้คือหลังจากปั่นสีแล้วนะคะมันจะเป็นสีแบบสว่างแบบนี้เลยแต่อันนี้คือยังไม่ได้ปั่นสี นึกออกไหมเห็นอยู่เนาะ <laughs> โอเคนะคะประมาณนี้ก็คือข้อดีตรงเนี้ยคือมันไม่ต้องทำสีใหม่ทั้งคันนะคะโอเคอ่ะภายในคันนี้ ไมล์ 25,000 โลโอ้ไมล์น้อยมากๆเลยนะอ่ะสตาร์ทให้ดูหน่อยไม่ใช่ไมล์ 25,000 ไมล์ 23,730 โอ้โหน้อยไปใหญ่เลยอ่ะเปิดเข้ามาด้านในคันนี้ได้จอมาเหมือนกันนะคะคันนี้ได้เป็นจอ Pioneer นะคะจอแบบทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธได้กล้องหน้ากล้องบันทึกหน้าพร้อมกล้องถอยคันนี้ก็มีติดไปให้แล้วนะคะแต่ว่าคันนี้จะไม่มีในส่วนของพวก ที่ดู GPS เหมือนคันเมื่อสักครู่นะคะจะไม่มีให้เนาะของในส่วนของคันนี้นะคะความต่างของสีเบาะนะคะก่อนหน้านี้เป็นสีเทาอ่อนเทาสว่างคันนี้จะเป็นสีเทาเข้มละนะคะแต่ว่ารูปทรงตัวเบาะเนี่ยคือไม่ได้แตกต่างกันนะคะคันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบสวยน่าใช้อีกคันหนึ่งนะเพราะว่าในส่วนของตัวเบาะสีนี้มันก็ดูแลรักษาความสะอาดง่ายกว่าแหละเนาะแล้วเลขไมล์ก็น้อยด้วยนะคะราคาเดียวกันเลยมาก่อนได้เลือกก่อนแน่นอนนะคะเปิดเข้ามาดูด้านใน ความต่างอีกอย่างหนึ่งนะของคันนี้นะก็คือด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นเบาะที่ ถอดรองเท้าเนาะ แต่ โอเคนะคะด้านในคันนี้นะคะตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะทรงปีกกางออกแบบนี้นิดหนึ่งนะคะสวยเลยนะภายในแล้วก็ด้านบนคันนี้มีจอด้านหน้าจอทีวีตรงนี้ด้วยนะคะ คันนี้เด็ดสุดเลยอะเด็ดสุดจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟังก์ชันในการใช้งานสีตัวเบาะต่างๆหรือว่าในส่วนของจอทีวีคันนี้ก็มีติดไปให้นะคะไม่ต้องไปเสียเงินติดเองนะ การ warranty ของบริษัทนะคะเหมือนเดิมเครื่องยนต์เครื่องเกียร์นะคะระบบไฟฟ้าระบบช่วงล่างต่างๆนะคะหากอยู่ใน warranty นะคะแล้วรถมีปัญหาอันนี้ก็คือแจ้งเรามาได้เลยนะคะ เข้ามาหาบริษัทเข้ามาหาช่างให้เช็คให้ตรวจสอบให้แก้ไขแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยในส่วนถัดไปนะคะห้องเครื่องโครงสร้างด้านหน้าก็เป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกันนะคะเปิดฝากระโปรงด้านหน้าขึ้นมาคือเราก็ย้ำย้ำย้ำเนาะแจ้งว่าคันนี้มันเป็นสีเดิมสีงานแท้แล้วมันดูยังไงล่ะนะคะในส่วนของด้านหน้าตรงเนี้ยนะคะสมมติจินตนาการก่อนว่าถ้าสมมติคันนี้เคยมีการแบบเหตุการณ์ชนปึ้งเข้าไปเคาะออกมาร่องรอยการเคาะนะคะหรือไม่งั้นถ้าไม่เคาะร้ายที่สุดเลยตัดโค้งด้านหน้าออกแล้วมาตัดต่อใหม่ซึ่งในส่วนเนี้ยโค้งด้านหน้าโค้งใหม่สมมติเอามาตัดต่อนะคะสีด้านในกับสีด้านนอกต้องเป็นสีที่ไม่เท่ากันซึ่งวันนี้เราพาดูแบบนี้เลยค่ะสีด้านในกับสีด้านนอกยาวมาตั้งแต่โค้งไฟหน้าฝั่งขวาถึงฝั่งซ้ายนะคะเป็นสีเดียวกันทั้งหมดไม่มีชิ้นไหนเป็นเฉดสีที่มันต่างจากเพื่อนเลยนะคะยาแนวด้านในสีเปลือกไข่ไก่สีครีมด้านในยังมีป้ายเดิมๆจากศูนย์อยู่เลยค่ะหัวน็อตตรงฝากระโปรงนะคะเป็นสีเดียวกันกับสีรองพื้นด้านในไม่มีร่องรอยของการงัดแงะขันไขฝากระโปรงด้านในกับฝากระโปรงด้านนอกเป็นสีคนละสีแบบนี้ถูกต้องแล้วเพราะว่าอันเนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็นสีแบบมันจะเป็นสีรองพื้นก่อนที่จะสาดสีเมทัลลิกสี silver เข้าไปด้านนอกประมาณนี้เนาะก็คือภายในมันจะต้องเป็นสีนี้อันนี้คือเดิมแท้แน่นอนทำสีมาแค่ครั้งเดียวจากศูนย์เท่านั้นสติกเกอร์ข้อควรระวังสติกเกอร์มอก.ต่างๆรูระบายอากาศนะคะรูคมๆกลมๆสวยๆ slope นี่คือ สวยมากเลยนะคันนี้นะคะตัวเครื่องสะอาดสะอ้านนะคะไม่มีสนิมไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะกล่องฟิวส์รีเลย์ไม่มีแตกหักแตกร้าวฝาครอบเครื่องครบๆค่ะพี่ๆในส่วนของหม้อกรองอากาศก็ไม่มีแตกหักแตกร้าวเช่นเดียวกันนะคะหม้อน้ำนี่กระปุกใหม่มากเลยตัวกระปุกพักหม้อน้ำนี่ใหม่มากนะคะไม่มีแตกไม่มีหักนะคะอ่ะประมาณนี้ในส่วนของห้องเครื่องของคันนี้นะคะพี่ๆท่านไหนคือซื้อรถมือสองเนี่ยอันนี้ก็คือต้องยอมรับเลยว่าไม่ได้มีลูกค้าทุกท่านที่มั่นใจ 100% กับรถคันนี้ซึ่งวิธีแก้ไขนะคะคุณสามารถที่จะนำช่างที่ชำนาญการที่แบบที่เราไว้ใจอะไรแบบเนี้ยมาเลือกมาดูมาเช็คได้เลยหรืออีกวิธีหนึ่งถ้าไม่มีช่างมาเลือกมาดูจริงๆนะคะสามารถนำรถคันนี้แล้วไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยหลังจากรับรถเนาะเอารถไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยนะคะเกิดมีแบบผิดพลาดตรงไหนแจ้งเรามาได้เลยนะคะประมาณนี้ ขออนุญาตทวนก่อนจากกันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะสำหรับรถตู้หน้ายาว Toyota Commuter นะคะเครื่อง 2.8 เกียร์ออโต้รถปี 2020 ด้านขวามือของทรายตรงนี้นะคะ ทะเบียน 3351 เลขไมล์30,000 กับ 800 กิโล ด้านหลังตรงนี้นะคะ เลขไมล์38,000 กิโลนะฝั่งซ้ายมือที่ไม่มีป้ายทะเบียนไม่เป็นไร เดี๋ยวติดได้ มีเลขอยู่มีเลขอยู่แล้วนะคะ ป้ายหลุดเฉยๆ คันนี้นะคะ เลขไมล์23,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ถูกใจคันไหนอยากได้คันไหนเอาไว้ใช้งานนะคะแจ้งแอดมินมาได้เลย โทรมาได้เลยตอนนี้ค่ะพี่ๆแล้วแจ้งแอดมินว่าดูคลิปนี้มานะคะ ดูคลิปทรายเพชรยนต์มาได้เลยนะคะ ซึ่งก่อนจากกันนะคะทรายฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ อยากจะแนะนำในส่วนไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะทรายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่ๆ สวัสดีค่ะ